ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ รับซื้อขาย ไอ ดี อาร์ โอ วี Free Fire ฟีฟ่าออนไลน์ สี่ by แอด Flint ราคาเป็นมิตร ปลอดภัย รับประกันทุกการซื้อขายทุก ไอ ดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับผม สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผมโกราอิอินะวันนี้ก็อยู่กันในเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมวันนี้วันพฤหัสก็มีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับสำหรับ PES สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผมก็จะมาทำการสุ่มนักเตะเหมือนเดิมกับนักเตะอีเวนต์ใหม่ๆนะก็ ต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้เนี่ยผมได้ตั๋วฟรีมาด้วยได้อ่าตำนานได้ตำนานฟรีมาด้วยครับอันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดตำนานกันตำนานฟรีอันนี้เรียกได้ว่าแจก อี เอ แจกครับมีมาราโดน่าโยนคราฟอะไรพวกเนี้ยตัวเก่งๆเพียบครับวีองวีเออยู่ในนี้เพียบครับผมนะแล้วก็ อ่า iconic moment มิลานสามทหารเสือกลับมาอีกแล้วครับรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ไม่ไหวจะเปิดแล้วครับนะ <laughs> มาสามรอบแล้วมั้งเนี่ยเอ่อแล้วก็มาเอ่อมี Fan Choice ครับ Fan Choice ลีกเอิงครับอันนี้ Fan Choice ของ ลีกเอิงครับก็อยากได้เอ็มบัปเป้ครับอันนี้อยากได้เอ็มบัปเป้จริงๆก็อยากได้ตัวเดียวเลยนะแต่ถ้าที่พอทำเนาก็ คิมเบมเป้อาอัวแล้วก็ มอยเซ่คีนแล้วก็คามาเวนก้าพวกนี้พอได้ครับแต่อยากได้แค่ตัวเดียวปัปเป้จริงๆไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่แต่ก็เดี๋ยวเปิดสนุกสนานไปแล้วก็อันนี้ครับผม Player of the Week ครับในเดือนสิงหาครับอันนี้ Player of the Week เดือนสิงหาครับนักเตะยอดเยี่ยมดูวันซาปาต้าเคโลนาบัสโมราต้าจอร์จิโนไวนาดุมโบโซวิตอังเดซิลบาไอพวกนี้ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ เอาจริงผมแทบไม่มีตัวอยากได้เลยครับในนี้ แทบไม่อยากได้ใครเลยอยากได้โมราต้าแล้วกันเออมัน Player of the of the Week ของเดือนสิงหาเนาะโอเคก็เปิดหนุกหนานไปแล้วกัน หนุกหนานไปแล้วกันครับหนุกหนานไปแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมขอเริ่มที่อันนี้ก่อนเลยครับอันนี้ก่อนเลยครับบัปเป้ อันนี้ก่อนเลยลีกเอิงก่อนเลยบัปเป้คิปเป้ บัปเป้คิปเป้อาอัวคามาเวนก้าไปมอยเซ่คีนขอบัปเป้มาอยากได้บัปเป้สุดครับ อยากได้บัปเป้สุดละของลีกเอิง ไปฝรั่งเศสอยู่แล้วล่ะขอบัปเป้ครับ ปารีส โอ้โหมึงมา อะไรเนี่ยอันนี้ทีมอะไรนะล้องปะ ล้อง ใครอ่ะโอ้โหบูรักยิวมาร์ตแตกไปหนึ่งครับบูรักยิวมาร์ต ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วหนึ่ง วันที่สอง มาหน่อยจ้า มาหน่อยจ้า ครั้งที่สองครับผม ยังไง อาอัวขออาอัว ถ้าจะมา ถ้าจะรียงขออาอัวครับ ถ้ารียงขออาอัว อาอัวโอเคถือว่าตัวนี้ถือว่ากลางๆ ตัวนี้ถือว่ากลางๆครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าดาวรุ่งพุ่งแรงอายุยี่สิบสองอาอัวครับ อุสมอัวไอตัวนี้มีข่าวกับทีมใหญ่ตลอดเลยนะแต่ไม่ได้ย้ายสักที <laughs> ไป ลูกที่สามครับบัปเป้มา บัปเป้มอยเซ่คีนคิมบัปเป้มา บัปเป้คีนคิมบัปเป้ ไปฝรั่งเศสแหงอยู่แล้วครับ คิมบัปเป้ปะ คิมบัปเป้ปะผิวสีมอยเซ่คีนโอเคมอยเซ่คีน มอยเซ่คีนครับนะอานายแห่งอิตาลีครับมอยเซ่คีนครับนี่ผมเขียวด้วยเป็นไง ไม่ธรรมดาจริงครับ มอยเซ่คีนครับ นี่ผมสีเขียวด้วยโคตรเฟี้ยวเลยว่ะผมทรงอะไรวะเนี่ยทรงปะการังเหรอ <laughs> เฟี้ยวจัด ไป บอลที่สี่ครับโอเคเรายังไม่ซ้ำนะ ซ้ำเมื่อไหร่บรรยากาศมันจะเปลี่ยนไปครับ ถ้ามันเริ่มซ้ำเมื่อไหร่บรรยากาศมันจะเปลี่ยนไปทันที <laughs> มันจะเริ่มเข้าสู่ความตึงเครียด นั่นไงไอชิปหาย กูเพิ่งพูด ไอชิปหาย โอ้โหตัวที่สี่ก็ซ้ำแล้วเหรอเนี่ย ซ้ำไวเกินครับลูกที่สี่ก็ซ้ำแล้วเหรออะไรวะ เอ้ย <laughs> เห็นนะ อย่างที่พูดเลยไหม บรรยากาศไม่ก็เปลี่ยนไปเลยไอเวนเอาหน่อยเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ ไม่เอาชุดขาวเลยเด้อ เฮ้ย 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 เอ็มบัปเป้เอ็มเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ สัปดาห์ที่แล้วเปิดได้มาสัปดาห์นี้เอ็มบัปเป้ครับผมเอ็มบัปเป้โอเค สวยงามเอ็มบัปเป้ครับ เอ็มบัปเป้ทำไมสีผิวมันทำไมดูคล้ำกว่าในรูปอีกครับเอ็มบัปเป้ครับ สวยงามเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ครับตัวนี้เห็นเขาบอกว่าโหดนี่ใช่ไหมตัวนี้เห็นเขาบอกว่าโหดกับเอ็มบัปเป้ครับ โอเคยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเอ็มบัปเป้ โอเคสวยงามถือว่าได้ไวกว่าที่คิดนะถือว่ามาเร็วกว่าที่คิดครับ โอเคงั้นเดี๋ยวข้ามไปเปิดอ่า Player of the Week เลยแล้วกันครับผมนะ Player of the Week ถามว่าอยากได้ใครเป็นพิเศษไหม เอาโมราต้าแล้วกันโมราต้าไวนาดุมผมโอเคครับโมราต้าไวนาดุม ซาก้า แล้วก็เดมิเล่าซูมา ประมาณนี้แล้วกันไม่ได้อยากได้ใครเป็นพิเศษแต่ถ้าอยากได้สุดก็โมราต้าแล้วกันครับ ลุยเลยแล้วกันครับสามครั้งไปขอมีโมราต้าสักครั้งหนึ่งในนั้นก็ถือว่าโอเคแล้วผมก็พอใจแล้ว เฮ้ยโมราต้าเลยปะเนี่ย อัลฟาโรโมราต้า สวยงามครับอัลฟาโรโมราต้าครับ ถือว่ามาได้เร็วนะวันนี้ถือว่าอยากได้ตัวที่อยากได้เร็วเหมือนกันนะดีครับไม่ค่อยเปลืองครับ <laughs> โอเคแต่ว่าต่อหน่อยต่อหน่อยมีให้เปิดสามครั้งก็เปิดให้ครบไปครับ โมราต้าไป โอเค ขออย่าซ้ำพอหลังจากนี้ขอไม่ซ้ำพอตัวอะไรก็ได้ครับ แต่ถ้าได้พวกตัวที่อยากได้ก็โอเคนะ ขอไม่ซ้ำพอ วันนี้ถือว่าดวงดีวันนี้ดวงดีเหมือนกัน โปรตุเกสอังเดซิลบาไหมใช่ไหมโปรตุเกสอังเดซิลบา โปรตุเกส โปรตุเกสเบอร์เก้าอังเดซิลบาครับผม อังเดรซิลบา ยังหล่อเลยอังเดซิลบา หล่อจัด ตาเหล่ไปหน่อยนะ <laughs> ผมกูบูลลี่อีกแล้ว ไป ลูกสุดท้ายครับไปไวนาดุมมาฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ไวนาดุม ไวนาดุมไวนาดุม รัสเซียโหใครวะรัสเซียใครอะ ใครวะรัสเซีย ใครวะเบอร์สามใครวะ จำไม่ได้รัสเซียใครโอ้โหหน้าไม่เหมือนใครนะดีเยฟเหรอโอ้โห หน้าไม่มีด้วยครับดีเยฟครับ ห <laughs> น้าดินน้ำมันด้วย โอเค มาถึงไฮไลท์ของเราครับผม ไฮไลท์ของเราครับ Legend Worldwide ครับผมถามว่าผมอยากได้ใครแน่นอนอยากได้ตัวเทพๆทุกตัวแหละครับมาราโดน่าโยนครับพวกนี้อยากได้อยู่แล้วครับ โรมาริโอโรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่ผมมีการ์ดชมพูแล้วไม่เอาเบคเคนเบลเออร์ลูมินิเก้เนี่ยอยากได้ครับ อืมพวกตัวกีกี้อย่าเอามาครับเบียร่าก็อยากได้ครับไอ้พวกเนี้ยอย่าเอามาครับตอเลสผมมีอีกเวอร์หนึ่งแล้วอะตอเลสผมมีอีกเวอร์หนึ่งแล้วครับตอเลสผมมีเวอร์ชันลิเวอร์พูลสีชมพูแล้วการ์ด iconic moment โอโนอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาครับ <laughs> โอเคขอตัวดีๆหน่อยแล้วกันครับนะเดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วย Legend Worldwide แพ็คนี้แล้วกันครับผมนะ ยังไงขอบคุณทุกคนมากครับยังไงฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันคนละทีอย่าลืมนะครับผมฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องกอราอิอิหน่อยนะครับผมและเดี๋ยว eFootball สองพันยี่สิบสอง มาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมเต็มที่แน่นอนครับ ลุยกันครับ Legend Worldwide ขอตัวเทพๆมาราโดน่าโยฮันครัฟรูมินิเก้ วิเอราจัดไป เออ yes yes please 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 ใครวะ โหลาฟาเอลฟานเดอร์ฟาสอย่างกี้ <laughs> อย่างซึมไม่สัตว์ลาฟาเอลฟานเดอร์ฟาสโอ้โห แตก <laughs> คาราบาวใส่กูอีก โอเคครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน อย่างน้อยก็มีเอ็มบัปเป้ครับนะ คลิปนี้เราสุ่มได้เอ็มบัปเป้ครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ยังไงอย่าลืมว่าฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ แตกไอเวน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม